สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ ด้วยพระโลหิตพระเยซูคริสต์ที่หลั่งบนไม้กางเขน เพียงครั้งเดียวเป็นพอ มนุษย์ก็ได้รับการอภัยบาปทั้งหมดตลอดไปแล้ว ในพระธรรมฮีบรูบทที่ เก้า ข้อที่ สิบสอง ได้บอกว่า พระองค์เข้าไปในห้องที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนั้นเพียงครั้งเดียวก็พอสำหรับตลอดไป พระองค์ไม่ได้เอาเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไป แต่ได้ถวายเลือดของพระองค์เอง พระองค์จึงทำให้เราเป็นอิสระจากบาปตลอดไป พระเยซูได้กระทำเพียงครั้งเดียว มวลมนุษย์ก็ได้รับการชำระจนสะอาดหมดจด และสะอาดอย่างนั้นถาวรนิรันดร์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ สิบถึงสิบสี่ ได้บอกว่า และโดยพระประสงค์นี้ เราทั้งหลายจึงได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวเป็นพอ โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์ตลอดไป สองพัน ปีที่แล้วพระเยซูได้หลั่งโลหิตสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปมวลมนุษย์เพียงครั้งเดียวเป็นพอ สำหรับชำระมนุษย์ให้บริสุทธิ์ดีพร้อมปราศจากบาปใดๆอย่างสมบูรณ์ตลอดไป นั่นหมายถึงมนุษย์ทุกคนได้รับการอภัยจากความบาปชั่วตั้งแต่ในอดีต สองพัน ปีที่แล้ว ก่อนเกิดมาเป็นมนุษย์ จนถึงปัจจุบัน เกิดเป็นมนุษย์แล้ว และจะไปถึงอนาคตหลังจากตายจากร่างกายเดิมนี้แล้ว จนถึงโลกหน้าหลังความตาย จนถึงนิรันดร์เลย พระเจ้าพระบิดาไม่จดจำความผิดบาปของเราเลย เพราะพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระให้หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีบาปเลยสำหรับผู้เชื่อทั้งหลาย มวลมนุษย์จำเป็นต้องรับรู้ความจริงของเรื่องข่าวดีนี้ และเชื่อและเข้ามารับสิทธิของเขา ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วบนไม้กางเขนนั้น และความสำเร็จบนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์นี้ แม้จะผ่านมาแล้ว สองพัน ปี เป็นเรื่องโบราณสำหรับความคิดของมนุษย์ แต่พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า เรื่องไม้กางเขนโบราณของพระเยซูคริสต์ยังคงเป็นจริง เป็นฤทธิเดช เป็นอำนาจ ช่วยให้มนุษย์ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดจากการถูกลงโทษ เพราะความบาปของตน มีฤทธิ์ มีพลังอำนาจช่วยได้จนถึงนิรันดร์ เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านเถิดครับ ก่อนที่จะสายเกินไป พระเยซูคริสต์ขอร้องท่าน พระองค์กำลังเคาะประตูใจของท่านอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ท่านเปิดประตูต้อนรับพระองค์เข้าไปในชีวิตของท่าน พระเจ้าอวยพรครับ